Cloud9 เขาบอกว่าเป็น Cloud IDE IDE ย่อมาจาก Integrate Developer Environment มั้งจำไม่ได้แต่ว่าประมาณนี้แหละก็คือเป็น environment ที่เราสามารถเอาไปใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์พัฒนาอะไรสารพัดนะครับรวมถึงการใช้ CLI ด้วยจริงๆมันคือ EC2 ตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามัน set up ทุกอย่างมาให้เราเรียบร้อยแล้วสำหรับในการพัฒนาระบบนะครับเราจะไปที่ create environment นะครับ หรือใครไม่อยากรอผมก็ทำตาม instruction ที่เขียนให้ก็ได้เราก็ตั้งชื่อขึ้นมาว่าอะไรดี ตั้งชื่อเราก็ได้ ตั้งชื่อเราก็ได้นะครับเขาบอก unique คงไม่มีใครชื่อซ้ำนะครับผมเป็น111แล้วกัน optional เราจะสร้าง EC2 instance นะครับ เสร็จแล้วก็ T2 micro มีใครไม่ทันไหมเอ่ย ติดตรงไหนเอ่ย creation อะไรเอ่ยอ๋อกำลังสร้างอยู่โอเคก็ล้ำหน้าผมไปแล้วดิใช่ไหมอ๋อ Start Lab โอเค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 งั้นผมรอสำหรับใครที่ล้ำหน้าไปแล้วทำตาม instruction ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำผิดทำใหม่ได้ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็น account ฟรีไม่เสียตังค์แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องที่สำหรับคนขี้เกียจกว่าวันนี้อีกนะครับ เราจะสร้าง EC2 ทั้งหมดโดยคำสั่งคำสั่งเดียวโอ้อาทิตย์หน้า มีใครขับรถมาไหมครับ อาทิตย์หน้าน่าจะอาจจะต้องมาเร็วนิดนึง เนื่องจากเขาน่าจะมี Open House อาทิตย์ต่อไม่ใช่อาทิตย์ถัดไป ไม่ใช่อาทิตย์หน้า เดี๋ยวอาทิตย์ถัดไปเขาจะมี Open House คนจะมาเยอะมาก มีเด็กๆมาเต็มไปหมดนั้นก็ที่จอดรถอาจจะไม่พอ หรือรถอาจจะติด ไม่ใช่อาทิตย์หน้านะอาทิตย์ถัดไปมีใครยัง start lab ไม่ได้ไหมครับอ๋อยัง start อยู่เลยเหรอ อ๋อไปได้เลยไปคลิก AWS ได้เลย บางทีมันไม่ refresh ไปคลิกที่ AWS ได้เลย ถ้าได้ก็คือได้ละ ครับ เออเดี๋ยวนะ จริงๆไม่เกี่ยว ได้ อ๋อ อะได้ ได้แล้วเนาะ เลือกใครใครนำหน้าก่อนเลือก SSH นะครับ SSH ใช่ใช่เลือก SSH ผมอาจจะลืมเขียนใน instruction ไป อะเราก็เลือก T2 ไมโครอยู่ไหนวะ เราก็จะเลือก T2 micro นะครับ เสร็จแล้วก็ทุกอย่างก็ default ไปยกเว้นตรงนี้ เปลี่ยนเป็น SSH นะครับ แล้วก็ VPC ก็เอาเป็น lab VPC เนาะปกติเราใช้ lab VPC อีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น public subnet ไป ไหนก็ได้นะครับ เพราะจริงๆเดี๋ยวเราจะ access มันผ่านเว็บ ได้แล้วเนาะ มีใครไม่ทันไหมครับ เสร็จแล้วก็ create ได้เลย ก็คือสิ่งที่เราจะได้เนี่ย เราจะได้ Cloud9 Instance ขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับ จริงๆมันคือ EC2 ที่อย่างที่บอกเนาะ EC2 ที่ถูก configure ให้เป็น environment สำหรับการพัฒนา นะครับ อะพอเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ Open ก็ว่าจำไม่ค่อยได้แล้ว อะไปที่ Open นะครับ คลิกที่ Open ถ้ามันกำลังสร้างอยู่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง พอมันน่ากำลังสร้างอยู่ แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่สร้างได้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปทำคำสั่งตามที่แลบเขียนไว้ได้เลย เสร็จแล้ว โอเค หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยให้เราปิดเจ้า welcome ออกซะ เราไม่ได้ใช้มันเนาะสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอนี้คืออะไรก็คืออันนี้เป็นเหมือนโฟลเดอร์เหมือน C drive เลยของเรา เราสามารถสร้างไฟล์คลิกขวาสร้างไฟล์ได้นะครับไม่ใช่สร้าง กดตรงนี้ อ๋อนี่ตรงไฟล์แล้วก็ new ไฟล์ได้ตรงนี้เราสามารถสร้างไฟล์ได้นะครับ ก็เป็นเหมือนโฟลเดอร์อันหนึ่งของเรา แต่สิ่งที่เราจะใช้คือตรงนี้นะครับ command line นะครับข้างล่างมีใครไม่โผล่ command line ให้เห็นไหมครับยังสร้างไม่เสร็จ งั้นเดี๋ยวผม demo บางอย่างให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ง่ายสุดนะครับ วิธีคำสั่งที่ง่ายสุดเลยก็คือพิมพ์คำสั่งคำว่า AWS EC2 ตัวมันจะเล็กไปหน่อยเดี๋ยวหาวิธีทำให้มันใหญ่ ผมเป็นวิธีเซตฟอนต์นะครับเอาเป็นว่า โอเค ผมจะพิมพ์คำว่า AWS space EC2 space describe ขีด VPCS เดี๋ยวลองรันก่อนเดี๋ยวขายหน้าเกิดมันรันไม่ได้ โอเครันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอผมพิมพ์คำสั่ง อันนี้ AWS space EC2 describe VPC สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ command นี้มันถูกส่งไปที่ AWS environment แล้วมันก็จะไปดูซิว่าเรามี VPC ทั้งหมดอะไรบ้าง มันก็จะ return ค่าออกมา ค่าที่ได้มันจะเป็น format JSON รู้จัก JSON เนาะ JSON หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เรียกว่า JSON format นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะบอกว่าเรามี VPC อยู่ที่ 10.0.0.0-16 slash 16 นะครับ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ VPC อันนั้น สมมติเราบอกว่าเราอ่านจากอันนี้ไม่ค่อยถนัดนะครับ ให้ใช้เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายมากกว่าไม่ได้เดี๋ยวนะอ้าวไม่ให้ออก VPCS เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เอาไปใส่ในคำว่า vpc.json คำสั่งนี้คือเป็นการบอกว่าคำสั่งนี้เป็นการบอกว่า เวลาเรารันเสร็จปุ๊บให้ output เนี่ยไปเซฟในไฟล์ชื่อ vpc.json มากกว่านี่แปลว่าเอา output ไปใส่ในไฟล์ชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา run enter นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้ไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อว่า vpc.json ด้านข้างเห็นไหมแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ดูได้เลยหรือดาวน์โหลดมาดูที่เครื่องเราก็ได้ครับผม